เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่พี่มาทำอะไร
เปล่าครับผมได้มีเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
พอดีมันเกิดอุบัติเหตุนะ
ครับก็จะมาดูอุบัติเหตุนะครับผม เป็นเพราะตั้งด่านหรือเปล่าครับ
อ้าวมันจะเป็นเพราะตั้งด่านยังไง
ก็ มีอะไรกีดขวางบนถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ฮะ
เปล่าเปล่า
พี่พูดได้ยังไง
เราเราเราของไงนั่นบอกยังบอกยังแจ้งไปแน่ดูบอกต้องบอกวิจารณ์แจ้ง
โอ้รถนั่นเลย
อืม
รถยังรถยัง
สิบล้อเลย
ถือว่าใช่ยัง
อืม ครับ
ใช่ยัง
จักว่า
มาได้ยังไงเนี่ย
นี่อย่างน่ะชิ้นส่วนนี่อย่างตกลงมาพี่น่ะ
มานี่ครับรถคันนี้ครับรถคันไหน
แต่ละ
พุ่งขึ้นมา
โอ้โอ้
รถไฟมันหนีขึ้นมาดีแต่รถตำรวจอีกนะ
กลางถนน
มาจังใดเนาะมา
หลบแล้วหักหลบแล้วทุกอย่าง ตั้งน้ำมาถึงบ้อง
ตั้งด่านตั้งมือมองเลย
นี่ละตำรวจน่ะรับผิดชอบอหย่างว่าเกิดเหตุที่ขึ้นมานั่นมันบอก
มารับบ่หนีแล้วหรอหนีแล้วหนีด้านลงมา
เก็บด่านแล้วเหรอครับ
ไปเฝ้าหนีครับ
โอ้ ตายวันนี้เนี่ย
มันตายแล้วพี่น้อยแล้วตายแล้วมอไซค์น่ะ
มอไซค์ตายครับ
โอ้ตำรวจเก็บด่านแล้วบัดน่ะตำรวจเก็บด่านแล้ว
โอ้ย
แล้วมาตั้งนี่แล้วนะ มารับผิดชอบ
พอภูเขียว
รถตามกันตายเราชี้รถหนีแล้วพวกเจ้าเนาะ
ใครรับผิดชอบ
สภภูเขียวนะครับ คนตายมีคนตาย ตั้งด่าน